สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมีน ลัคนามีน แล้วก็ราศีมีนค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนเมษายน 2567 เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าสถานการณ์ของเพื่อนๆชาวมีนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ ก่อนอื่นนะคะแม่หมอขอเวลาเพื่อนๆชาวมีนเนี่ยประมาณ 10 วินาทีนะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงกุหลาบขาวแล้วก็กุหลาบชมพูค่ะ ความหอมระดับพรีเมียมหอมติดทนนานนะคะ แล้วก็ละมุนมากๆเลยค่ะ เสมือนคุณอยู่ในสวนกุหลาบเลยค่ะ ใครที่สนใจเนี่ยรายละเอียดนะคะ การสั่งจองการสั่งซื้อแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ไปดูกันค่ะว่า เดือนเมษายนนะคะของเพื่อนๆชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง ขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ 9 ถ้วยค่ะ ความสุข ความสุขแน่นอนนะคะ คุณจะมีความสุขในแบบที่คุณพออกพอใจสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะ ในเดือนเมษายนคุณจะมองความสุขของคุณ ความสำเร็จของคุณ พอใจกับสิ่งที่คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งมองว่าความสุขนี้จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ เป็นความสุขที่คุณอาจจะปรารถนานะคะ มาตลอดชีวิตของคุณเลยก็เป็นไปได้นะคะ เพราะไพ่9ถ้วยบ่งบอกถึงพลังงานของความสุขนะคะ อย่างแท้จริงไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ มันคือความสุข ใครๆก็ปรารถนาความสุขคุณว่าจริงไหม จะไม่มีความสุขได้อย่างไรคะ เพื่อนๆชาวมีน เพราะ การลงทุน การลงแรงนะคะ ในด้านการเงินการทอง ธุรกิจการงานของคุณทำอะไรเนี่ย มันก็ได้รับผลกำไรที่คุณคาดไม่ถึง เงินทองหลั่งไหลมางอกเงยนะคะ อาชีพอะไรก็ได้นะ เกษตรกร เกษตรกรรม ทำไร่ทำสวน อาชีพทุกๆอาชีพที่คุณทำค้าขาย การลงทุน การเล่นหุ้นนะ ที่คุณเก็งกำไร คุณจะยิ่งถ้าใครเก็บทอง ช่วงนี้ใครเก็บทองบ้าง คุณเห็นใช่ไหมว่าตอนนี้ราคาทองเนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นแพงมาก ถ้าใครซื้อทองเนี่ย เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว คุณอาจจะซื้อได้ในราคา 27,000 หรือ 28,000 แต่ตอนนี้ 30,000 เท่าไหร่ละ จะเกือบจะ 37,000 แล้วใช่ไหม คุณเห็นไหมว่า โอ้โห คุณลองคิดดูสิ ใช่ไหมคะ อันนี้เราเปรียบเทียบในเรื่องของการลงทุนนะ ทุกๆอย่างที่คุณลงทุนไป ผลกำไร โอ้โห เบ่งบานขนาดนี้นะคะ เหรียญมาเต็มขนาดนี้ คุณจะไม่มีความสุขได้อย่างไรคะ ชาวมีน คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ไพ่5ดาบเนี่ยบ่งบอกว่า มันบ่งบอกว่าคือคุณเนี่ยเป็นคนที่ฝ่าฟันเป็นคนที่ต่อสู้เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจาก น้ำพักน้ำแรงมันจะเกิดจากความเหน็ดความเหนื่อยเกิดจากสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องสู้คุณต้องสู้คุณต้องสู้แล้วมันก็เกิดความสำเร็จขึ้น ในแบบที่คุณ คือมันไม่ได้มาง่ายๆแต่วิถีการเขาเรียกว่าที่คุณต่อสู้ในโชคชะตาของคุณอะ วิถีทางของคุณอะ ที่คุณไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะมันเกิดผลลัพธ์ที่ดีงามคนที่มาในเวเดียวกับคุณหรือว่าเดินทางมาคุณเนี่ยบางทีเนี่ยเขาอาจจะแบบล้มเลิกตั้งแต่กลางทางแล้วก็ได้แต่คุณเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องสำเร็จแล้วนี่คือผลลัพธ์ที่คุณจะได้นะคะ1ไม้เท้า การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อผลกำไรเกิดขึ้นมองว่าในเรื่องของธุรกิจการงานการขยายการเติบโตการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นคือหมายความว่าคุณเองคงจะไม่หานะคะรายได้จากทางเดียวหรือจะไม่ทำอะไร ในธุรกิจอย่างเดียวหรืองานประจำอย่างเดียวเชื่อนะคะว่าคุณอาจจะหาอะไรทำเพิ่มเมื่อมันมีผลกำไรมากขึ้นก็ต้องขยายก็ต้องเติบโตอาจจะไปเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะธุรกิจของคุณนั้นจะต้องเติบโตเจริญงอกงามเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอนนะคะถ้าใครนะคะ ก่อนหน้านี้ใครอยู่เขาเรียกว่าตกงานอะตกงานอยู่หรือไปสมัครงานใหม่ ส่งเรซูเม่ไปอยากจะเปลี่ยนแปลงงานเนี่ย คุณจะได้งานนะในเดือนเมษายนคุณจะได้รับข่าวดีนะคะเกี่ยวกับในเรื่องการทำงานคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ไปเริ่มต้นงานบริษัทใหม่ หรือธุรกิจใหม่ของคุณที่คุณจะทำเนี่ยก็เหมือนกับว่าในเดือนเมษายนเนี่ยโชคงามยามดีที่คุณจะได้เริ่มต้นเพราะมันมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะ ราชินีไม้เท้า บ่งบอกว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจเต็มตัวแล้วใครที่รอคอยนะสมมติว่าคุณออกมาจากที่ทำงานเดิมๆคุณไม่อยากทำงานประจำแล้ว คุณมองหาธุรกิจใหม่อยู่หรือว่าคุณกำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจของคุณอยู่บ่งบอกถึงความสำเร็จความหวังของคุณก็สำเร็จการเริ่มต้นของคุณเนี่ยเป็นไปอย่างงดงามดีงามมากๆคุณจะเป็นที่ยอมรับนะคะ ในสังคมในแวดวงธุรกิจของคุณคุณจะเป็นที่จับตามอง คุณเป็นคนเก่งคุณดูมีออร่าราศีจับคือเขาเรียกว่าพร้อมอะนะพร้อมทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นมันก็เกิดความสุขพอใจกับผลงานของตัวเองพอใจในการตัดสินใจของตัวเองนะคะดีค่ะ สี่เหรียญ เหรียญมาอีกแล้ว จากที่ตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะมีรายได้ทางเดียวนะคะ อาจจะไม่ค่อยแบบว่าอาจจะไม่ค่อยเหลือเงินเหลือทองเก็บสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ แต่หลังจากนี้นะคะ การลงทุนการทำงานธุรกิจเจริญเติบโตมีความสุข แล้วก็ยังมีเงินเหลือเก็บอีกด้วย อันนี้ต้องบอกว่ากำไรมาจากตรงเนี้ย จากตัวคุณนะตอนนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนเนี่ยทำให้คุณเนี่ยเหลือเก็บเหลือกินเหลือใช้เลยนะ จริงๆ เงินที่บางทีเนี่ยดูยอดในธนาคารเนี่ยมันล่อยหลอลงมันล่อยหลอลงมันแทบจะไม่มีเงินเก็บเลยที่ผ่านมา แต่เดือนเมษายนคุณจะเงินคุณจะฟูเต็มกระเป๋า เต็มบัญชีที่คุณแบบว่าเห็นแล้วโอ้มีความสุขเหลือเกินนะคะชาวมีนโอ้ ดีงามค่ะ มีอะไรอีกคะ โดดเด่นเรื่องการเงินเรื่องการทองอะไรขนาดนี้คะชาวมีน ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนคุณคือในเดือนเมษายนเนี่ย มีโอกาสที่คุณจะได้ลาภฟุกถูกหวยรวยเบอร์ถูกรางวัลที่1ก็ได้เพราะสุดท้ายแล้วมันคืออะไรคะคือความสุขคุณจะได้เงินก้อนใหญ่อะไม่รู้แหละว่าจะมาจากไหนอาจจะมาจากการทำงานโปรเจกต์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะมีใครมาซื้อสินค้าของคุณสมมติว่าคุณเป็นแม่ค้าพ่อค้าขายของออนไลน์ หรือบางทีเนี่ยคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเองคุณมีสินค้าสต็อกเยอะมากแล้วเผอิญว่าสินค้าคุณเนี่ยก็ไปเข้าตากลุ่มที่เขาอยากจะเอาสินค้าคุณไปขายต่ออะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะมีออเดอร์ใหญ่เข้ามาคุณก็จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ นะนอกจากฟลุกๆเฮงๆแล้วนะโอ้โหคุณจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตแบบ หนทางดีๆเลยนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้คิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเลยจักรวาลมอบโชคมอบลาภมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วนะ ชาวมีนคะ จะรวยเป็นเศรษฐีแล้วนะ ราชาถือดาบกำลังบอกอะไรคะบ่งบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะทั้ง5ดาบราชาดาบชีวิตมันไม่ได้ง่าย ต่อสู้อดทนฝ่าฟันเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ด้วยการที่ว่าคุณไม่เป็นคนที่ยอมแพ้นี่แหละมันหมายถึงผลลัพธ์ที่ดีงามที่จะทำให้คุณเนี่ยตื่นตาตื่นใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณจักรวาลว่าเฮ้ย มันเหมือนกับ เราเป็นนักสู้อะเราสู้แล้วอะแล้วผลลัพธ์มันก็เกิดขึ้นอะคุณก็ต้องขอบคุณตัวเองขอบคุณจักรวาลที่แบบว่าเห็นว่าคุณเป็นคนขยันนะคุณเป็นคนไม่ยอมแพ้นะคุณเป็นนักสู้นะ มันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นความสำเร็จที่งดงามเหลือเกินค่ะนะคะ ชาวมีน ที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอสถานการณ์มืดแปดด้านมืดมน ไม่รู้ว่าจะหาหนทางยังไง มันปิดหมดเลย คุณรู้สึกว่าโชคชะตาของคุณปิด คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณหาทางออกในชีวิตไม่เจอ แต่ เขาเรียกว่าอย่างไพ่ใบนี้มันก็เหมือนยังมีช่องทาง ช่องทางนี้คือช่องทางที่มันยังสามารถที่จะมีสิ่งดีๆหลั่งไหลมาในชีวิตของคุณ บางครั้งคุณอาจจะไม่เห็นสิ่งที่คุณมีอยู่ก็ได้เช่นสมมติว่าโอเค คุณลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นผลกำไรไม่งอกไม่เงยไม่งามเลยเนี่ย มันจะเป็นเงินเป็นทองได้อย่างไร บางทีคุณก็หาทางออกไม่ได้ แต่บางทีคุณก็ลืมไปว่าในสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้เนี่ยมันกลายเป็น พอจังหวะดีๆ พอมันมีโอกาสดีๆเนี่ยอย่างที่ลงทุนไว้เนี่ยมันก็พลิกผันนะคะ มันก็พลิกผัน อุ้ยผลกำไรมันเกิดขึ้นในแบบที่คุณต้องตะลึงแบบนี้ค่ะ นี่แหละค่ะเขาเรียกว่ามันยังมีทางออกอยู่คุณจะต้องมีความหวังนะคะ แต่ที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ว่า บรรยากาศมันอาจจะดูมืดมิดสักนิดนึงเนาะ สุดท้ายแล้วนะคะ ในเดือนเมษายนเนี่ยคุณก็จะได้เห็นความสำเร็จของคุณนะ ไพ่ King of Cups บ่งบอกว่า ถ้วยรางวัลแห่งชีวิตที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ จะเป็นของคุณอย่างแน่นอนค่ะ คุณปรารถนาอะไรคะ บ้าน รถ ปรารถนาความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณ ซึ่งหมายความว่ากว่าที่คุณจะได้สิ่งนี้มาเนี่ย คือคุณเสียสละ คุณสู้ คุณไม่ย่อท้อ คุณคิด ดี คุณทำดีนะคะ คุณมีน้ำใจ คุณช่วยเหลือ สิ่งดีๆเนี่ย มันก็ย้อนกลับมานะคะ เป็นรางวัลชีวิตที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณค่ะ อะไรที่ผ่านมานะคะ คือต้องบอกว่าชาวมีนเนี่ย คุณอาจจะล้มเหลวในชีวิตมาเนี่ยหลายๆครั้งนะ แต่ด้วยความที่ว่าคุณเป็นนักสู้อะ <laughs> นะ ราชาดาบและ5ดาบเนี่ยหมายถึงนักสู้เลยนะ หมายถึงนักสู้จริงๆค่ะ 5ถ้วยเนี่ยบ่งบอกว่าความล้มเหลว คุณจะล้มเหลว1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เนี่ยแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่มันปรากฏขึ้นเนี่ย มันสามารถทดแทนนะคะ สิ่งที่ล้มเหลวไปแล้วเนี่ยให้ฟื้นกลับคืนมา เพราะฉะนั้นมันหมายถึงความสุขที่จะเกิดขึ้นในแบบที่คุณพอใจ ไม่ว่าจะล้มเหลวสักกี่ครั้ง แต่ถ้าครั้งหนึ่งคุณลุกได้เนี่ย มันเป็นการลุกได้แบบ ระยะยาวนะคะ ขออีก5ใบนะคะ เพื่อนๆชาวมีนไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ ไพ่ The World The World ขึ้นมาเลยนะคะ The World 7ไม้เท้า 2ไม้เท้านะคะ โอ้โห 1ดาบ 1ถ้วย คืออยากจะบอกว่าในเรื่องของสุขภาพอะไรพวกนี้เราอาจจะมองไม่เห็นนะว่าคุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรืออุบัติเหตุอะไรไหม อันนี้ไม่มีนะ นั่นก็แปลว่าเพื่อนๆชาวมีนเนี่ยเป็นคนที่ดูแลรักษาสุขภาพของคุณได้เป็นอย่างดีฟิตกันทั้งนั้นนะคะ ฟิตปึงกันทั้งนั้น <laughs> นะ ดูแลดีค่ะ ไม่มีในเรื่องของสุขภาพอะไร เจ็บไข้เล็กๆน้อยๆ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้หมายถึงโรคร้ายแรงอะไรนะ มันก็อาจจะมีบ้างนะ แต่ไพ่เดอะโบเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จทุกๆด้านในชีวิตของคุณ ผ่านมาหมดแล้ว ล้มเหลว ประสบความสำเร็จบ้าง แต่ก็ยังไม่ที่สุด แต่ก็สู้ฝ่าฟันมาจนถึงความสำเร็จที่สุด ซึ่งในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะเป็นเดือนที่คุณจะพบความสำเร็จรอบด้าน4ทิศ4ด้านในชีวิตของคุณเลย สมกับที่คุณอดทนเฝ้ารอคอยมานาน ใครที่มีเกณฑ์จะคือเขาเรียกว่าตั้งอกตั้งใจเนาะอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ อยากจะไปทำธุรกิจต่างประเทศ อยากจะทำธุรกิจที่ส่งออกต่างประเทศ หรืออยากไปนะคะมีเอาสินค้าต่างประเทศเนี่ยเข้ามาขาย การต่างประเทศของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็7ไม้เท้า แล้วก็2ไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกถึงในเรื่องของการขยับขยายนะคะเอาโอกาสดีๆในชีวิตในเรื่องของ2ไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องของระยะยาว บางครั้งเนี่ย ผลสำเร็จในเดือนเมษายนเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่า มันจะสำเร็จไปในระยะที่ยาวมากๆนะคะ มันเหมือน ตั้งตัวได้แล้ว มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาฟื้นแล้วมันจะเป็นความสำเร็จในระยะยาวๆ 7ไม้เท้าหมายถึงหลังจากนี้ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะไม่เงียบเหงาแล้วนะ คุณจะมีงาน คุณจะจัดการชีวิตของคุณ คุณจะบริหาร จะจัดการวางแผนชีวิตของคุณแบบ step step แบบ ไประยะไกลๆเลยนะคะ 1ดาบนะคะ บ่งบอกถึงชัยชนะและความสำเร็จเหมือนกัน มันไม่มีอะไรจะพูดนอกจากชัยชนะและความสำเร็จ เพราะมงกุฎเนี่ยมันอยู่ที่ปลายดาบ นั่นก็แปลว่า 5 ดาบ ราชาดาบ ที่คุณฝ่าฟันอดทนให้คุณเห็นทางออกในชีวิตมาได้นั้นนะคะ ต่อให้บางทีเนี่ยคุณมืดมน แต่ดาบในมือของคุณเนี่ย คุณไม่เคยปล่อยดาบเลย คุณฟาดฟันไป คุณฟาดฟันไป สุดท้ายแล้วมงกุฎก็อยู่ที่ปลายดาบคุณชนะเลิศ 1ถ้วยคืออะไรคะ รางวัลชีวิตอีกแล้วที่คุณควรจะได้รับความสุข ความอุดมสมบูรณ์ คุณมีเกณฑ์ได้บ้าน คุณมีเกณฑ์ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ ได้ตึกหรือคอนโดนะคะ อาจจะเป็นตึกอาคารพาณิชย์หรือคอนโดหลายๆห้องที่คุณรู้สึกว่าคุณมองเอาไว้ คุณอยากได้ คุณก็จะได้ โห มันดีงามจริงๆนะคะ ชาวมีน อะไรจะดีงามขนาดนี้ เปิดไพ่พุทธานุภาพให้คุณ1ใบนะคะ โอ้คุณได้บทสวดพระพิฆเนศเงินล้านปางมหาเศรษฐี ถ้าคุณมีความเชื่อแล้วก็คุณศรัทธานะคะ ก็ลองสวดดูนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคล เป็นความโชคดีนะคะ ให้กับตัวของคุณเองแล้วแต่ความเชื่อและความศรัทธานะ แม่หมอก็มาเปิดให้นะคะ ก็ลองดูกันก็แล้วกันนะคะ แต่เรื่องโชคดีนี้เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน แม่หมอขอย้ำเลยนะคะว่า ในเดือนเมษายนนี้เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตที่คุณไม่เคยรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขได้แบบนี้ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวแม่หมอก็แปะรายละเอียดไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ